ช่อง 7 ปล่อยก๊อกสอง ตัวอย่างละครใหม่ 2566 ปล่อยมาเรื่อยๆเลยทีเดียว สำหรับทีเซอร์ละครปีหน้าฟ้าใหม่ 2566 ของช่อง 7 HD ที่เสิร์ฟกองทัพละครฟอร์มดีน่าดูชมกันหลากหลายเรื่องหลายสไตล์ สำหรับล็อกนี้นำทีมโดย เพตา นาริมิต นำแสดงโดยไมค์ ภัทรเดช และมุกดา นรินทร์รักษ์ ต่อด้วย รอยรักรอยบาป เจี๊ยบ พิจิตตรา ฟลุคเกริกพล ฤทัยบดี แม่โขง รักในรอยลวง แค้นสองแผ่นดิน แผนลวง บ่วงมายา เพลิงไพร